เผยโฉมหน้าสามีของกบพิมลรัตน์ที่หลายคนอาจไม่เคยเห็น กลายเป็นที่พูดถึงอีกครั้งสำหรับนักแสดงสาวหน้าหวานกบพิมลรัตน์หลังจากแต่งงานกับสามีประสบพลากรกิติไปเมื่อปีช่วงปลายปี 2559 ซึ่งตอนนั้นก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน เพราะจู่ๆก็ภาพแต่งงานออกมาทั้งที่หลายคนแทบจะไม่เคยเห็นหน้าสามีของกบพิมลรัตน์เลยที่ผ่านมา วันนี้เราจะลองย้อนกลับไปดูโฉมหน้าสามี และเจ้าบ่าวผู้แสนโชคดีของกบพิมลรัตน์ ซึ่งตอนนั้นกบพิมลรัตน์นั้นเป็นนักแสดงสาวที่มีชื่อเสียงมากๆ จากภาพหวานในวันแต่งงานของกบพิมลรัตน์ รวมถึงทริปฮันนีมูนที่ญี่ปุ่นหลังจากแต่งงาน ซึ่งหลังจากนั้นก็แทบจะไม่ค่อยเห็นโมเมนต์ของทั้งคู่นอกจากโอกาสพิเศษพิเศษ แต่บอกเลยว่าจากคู่นี้หวานมากไม่แพ้คู่ไหนเหมือนกัน